ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องนพเก้านะคะนพเก้านี่เป็นทายาทดวงตะวันกับแม่อ่าเชอรี่นะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ตั้งแต่เรามาทำคลอดกันแล้วก็หนูไม่เคยมาไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วแล้วจะเก็บมาเซอร์ไพรส์นะคะ จะเก็บมาเซอร์ไพรส์ทุกคนเจ็บปากมากเลยเนี่ย
เล่นกล้องซะด้วย
จะได้ค่าพูดเปล่าก็ไม่รู้เดียว กูรอมาตั้งแต่ตั้งตั้งตั้งแต่งัวออกตั้งแต่ทำคลอดแล้วหมอตำแย
ให้สองที
โอ้ยพักเถอะ โบวี่สวัสดีค่ะ
แล้วนั่งทำว่าผมขำจะตายคืนอะไรกันไรสด
เอฟ ซี มหาสารคามสวัสดีค่ะโกยัตสวัสดีค่ะพอฟิล์มสวัสดีโอ้ยคนดูเยอะมากสวัสดีค่ะณัฐวัฒน์สวัสดีโบวี่ค่ะตัวนี้นะคะหนึ่งเดือนเต็มวันนี้เขาเกิดวันที่เก้า เก้ามกรานะคะคือวันแรกของปีแรกวันที่เก้าแรกของปีหนูก็เลยตั้งชื่อวัวตัวนี้ว่านพเก้าปูรีดาบอกสวยมากเลยค่ะณัฐวัฒน์บอกสวยมากนะคะตัวนี้ดูทรงหูนะลักษณะเด่นคือเขาได้กำได้หยิกได้ก้อยแล้วก้อยเขาสวยมากโอ๊ย
เอาโต๊ะมาเจ๊
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ส่วนใครถามว่าวัวตัวนี้จะแดงไหมดูนะคะ ดูนะแล้ววัวตัวนี้อยากให้ดูประทัดหลังเนาะ ปกติพี่เดือนเขาก็ไลฟ์อยู่แล้วแหละเวลาเขาเมาเมาอ่ะเขาไลฟ์ลูกเขาประจำเลยดึกๆเดี๋ยวเขาก็ไลฟ์แต่เขาไลฟ์พูดเรื่อยเปื่อย นะคะเขาไลฟ์เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกให้กิ๊กรู้ว่าอยู่บ้าน ที่ไลฟ์อ่ะกิ๊กจะได้รู้ว่าไม่ไปไหน
เอาเรื่องจริงมาเล่าเล่นอีกเนี่ย
อ้าวเขาไลฟ์เดี๋ยวเขาไลฟ์กิ๊กเขาจะได้ดูกิ๊กเขาจะได้รู้ว่าเขาอยู่บ้านจะได้ไม่รู้ว่าไปไหนเดี๋ยวดูยืนนะคะแต่เรื่องงัวไม่ค่อยพูดเท่าไหร่หรอก
นี่มันส่งเรื่องอะไร
น้องยุ้ยใจมันสู้เล่นกล้องเป็นด้วยจริงค่ะพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยนางนางน่ารักไงนางชอบเล่นกับหนูเนี่ยนางจะเดินแต่หาหนูตลอดเลยไม่เอาลูก อ่ะมาดูตัวนี้เลยเดี๋ยวตัวนี้นอนพี่เดินเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวนอน
ไม่นอนแล้วไม่เล่นสาย่
นี
มาไฟ
มาดูนะคะตัวนี้ออกได้วันนี้สามวันเนาะพี่เดือนเนาะ ดูนะคะเป็นยังไง เดี๋ยวหนูนั่งย่อก่อน
ย่ออย่างเงี้ยเจ๊
ก็มันไม่ย่อเลยไงงัวมันตัวเล็กจะย่อก็เดี๋ยวติ๋มออกหวอออกอีก อ่ะ หูอลังการขอบคุณค่ะแม่ใครอะไรอ่ะมีมีแม่มีใครอยู่เยอะแยะเลยลูก นี่ดูนะคะตัวนี้ สามซื้อสองวันห้าแสนนะคะชื่อเจ้าห้าแสนนะคะเป็นทายาทดวงตะวันใครชอบขอหัวใจรัวๆหน่อยค่ะอุ้ยมากันเต็มอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลงในกลุ่มโอ้ยมาแล้วค่ะมาเลยค่ะจะสองร้อยแล้ว นะคะปกติขี้เมาไลฟ์เขาก็ไลฟ์เขาไปเขาไม่ค่อยบอกอะไรหรอก <laughs> ทรงหูดวงตะวันนะเป็นเอกลักษณ์นะคะคือจะได้ลูกกำลูกบ้องบ้องดีบ้องแล้วก็ก้อยก้อยดีนะคะแล้วตัวนี้ก็สีดีด้วย ดูในมือถือนะคะเดี๋ยวหนูจะพูดอย่างนี้ก่อนนะดูในมือถือนะคะอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยแดงหนูต้องพูดอย่างนี้นะ เอ่อคุณหนุ่ยบอกหูสวยมากครับคุณมานี่บอกสวยมากคุณปามี่บอกหล่อมาก ลูกเมฆบอกเอาใจไปเลยค่ะปุริดาบอกอุ้ยมีแต่งัวสวยๆสลาวุธบอกทรงสวยเหมือนคอปบ้าขอบคุณค่ะธนาพงศ์บอก เอฟ ซี ชัยภูมิขอบคุณค่ะไม่ได้อ่านใครอย่าว่ากันนะคะหนูเจ็บปากโอ๊ยจะสองร้อยแล้วดีใจจัง ดูนะคะ ตอนนี้สองวันในราคาห้าแสนบาทซื้อแม่ลูกนะคะ เป็นวัวแม่เอาดูโอ้ยเดี๋ยวมาดูนี่ดิใบอุ้ยรูปนี้เป็นไงคะ เป็นไงคะ เอาหัวใจรัวๆสิคะ วิลล่าบอกสวยมากแม่หวัดดีพี่ช่วยค่ะหวัดดีนีรชนค่ะหวัดดีคุณหน่วยคุณหน่วยบอกว่าสวยสมราคาสมราคาอ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูหลังก่อนนะโอ้ยลุกไม่มาอ่ะดู ดู ดูอุ้ยดูตรงนี้แดงแป๊ดอ่ะดูนะคะตะกี้หนูถ่ายตามไฟพี่เดินมาดูงี้ดิแกมาดูกล้องหนูแกเดินมาดูดิ
แม่สวยหลัง
แกมาดูดิ
สีมันเข้ม
แดงไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะแดงไหมอย่างนี้แดงเห็นไหมหนูจะบอกให้มันแดงแป๊ดเลยนะแต่บางทีอ่ะดูนะคะ ไฟมันสว่าง นี่ไปหาแม่แล้ว มันแดงจริง ๆนะคะ แล้ววัวตัวนี้ที่ซื้ออยากให้ดูกระบาลเนาะหนูไลฟ์แล้วก็ให้มีความรู้ด้วยไลฟ์แล้วก็บอกด้วยว่า เดี๋ยวจะหาว่าเขาไปหลับหูหลับตาซื้อดูนะคะงัวออกสามวันหน้ากลมป๊อกเลย เห็นหน้าไหมอะดู ทาโต้บอกสวยมากแล้วซับแบบขอดูแม่หน่อยได้ค่ะ แล้วทำไมถึงซื้ออีกเอาถามต้องถามกันดิไม่
ก็ไปไปถึงก็ไปชอบใจเลย
เออ แล้วไงอีก
ก็ไปก็แบบพ่อมันอะไปถึงก็ชอบเลย
ถ้าชอบเอาเลย
เอาเลย
เห็นไหมล่ะ
ก็ไปนั่งพิจอยู่พักไม่ถึงยี่สิบนาที
เอาเลย
เอาเลย
แล้วไม่กล้าเอาฉันไปกลัวฉันขาด
กลัวขัดกลัวไม่ซื้อ
<laughs>
ก็ถามไอ้หนงไอ้หนงเอาเท่าไหร่
เออ
หนงก็บอกว่าจะหุ้นมาอย่างเดียวเขาบอกซื้อขาดเลยงัวมันเลี้ยงนาน
เออ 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 ขาดเลย ตัวนี้ต้องบอกอนาคตดีนะหนู พี่เดือนพยายามจะถามหนูว่าเจ๊เทียบกับพ่อตอนเล็ก ๆ เป็นยังไง เพราะว่าหนูก็เป็นคนไปอุ้มพ่อกันมาตอนเล็กๆแต่หนูอันนี้หนูพูดจากใจจริงนะ
แต่ผมว่าเหนือพ่อนะ
หนูพูดนะวันนี้นะการถีบถอน
ผมซื้อ
การถีบถอนของวัว โอ๊ยสองร้อยกว่าแล้วดีใจมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ต้องบอกพี่เดือนก่อนว่า เราก็เป็นคนไปอุ้ม
เอออุ้มมา
ไปอุ้มแม่อุ้มมันไอ้ดวงตะวันมาเนาะขึ้นรถ
มาซื้อสองวันเหมือนกัน
ไปอุ้มกันมาสองคน แต่พี่เดือนอ่ะเขาไปตกดวงตะวันก่อนเขาไปตก
แล้วอีกเจ็ดเจ็ดวันไปเอาแกไปทำสัญญาให้
เออ แล้วเราก็อุ้มกันมาสองคนน่ะขึ้นรถดันตูดกันขึ้นรถมาแล้วก็เอาไม้ไผ่เอาเอาเอาแผงเหล็กกับคาดข้างหน้ามาเนาะแล้วต้องบอกว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวจะพูดขอพูดความจริงเจ้าของดวงตะวันหรืออะไรอย่างว่าตัวเนี้ยหนูมองอนาคตว่าณวันนี้ดีกว่าพ่อ
ผมก็ว่าดี
ดีกว่าพ่อตอนนั้น
ดีกว่าวันที่ผมซื้อวันแรก
อ่า เราพูดแล้ววันนี้นะ
ผมผมก็วันซื้ออ่ะผมเปิดกล้องดูเลยนะตั้งแต่วันซื้อสองวันว่ามันแตกต่างกันตรงไหนเปิดในโทรศัพท์ดู
อืม
ก็เลยมาเปรียบเทียบมันซื้อ
เหมือนกับว่า เอารูปดวงตะวันตอนเล็ก
ว่าไอ้ตัวเนี้ย ตอนเล็กวันที่ซื้อสองวัน
กับรูปตัวนี้ตอนเล็กมาเทียบกัน
ก็ที่ซื้อเมื่อวานแล้วเปิดดูเลย
อ่านี่หนูจะขอบอกนะนี่ไม่ได้พูดอวยกันเองนะ ให้ดูสายตาเซียนนะหวัดดีผู้ใหญ่นิ่มค่ะหวัดดีผู้ใหญ่นิ่มหวัดดีความจนกูเลยทนนะคะหวัดดีทุกคนค่ะ ไม่ได้ทักใครอย่าว่ากันนะ อันนี้ให้ดูสายตาเซียน ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวคนจะคิดว่าพี่เดือนมีเงิน แล้วก็จะซื้อตะพืชนะคะเขากว่าจะซื้องัวตัวนี้เขาเอารูปดวงตะวันตอนเล็ก
และแล้วก็แม่มันมาวัดกัน
เนาะ เอาแม่ของดวงตะวัน
แม่มันก็เกรดเดียวกันเจ๊
อ่าเอาแม่ดวงตะวันมาวัด
มาวัดกับแม่มันอีกที
แม่ตัวนี้ด้วย แล้วก็เปิดรูปดูดวงตะวันตอนเล็ก
เออ เปิดรูปดู ตอนซื้อตอนเล็กตอนสองวัน
ก่อนที่จะไปตก
ก็ดูตอนนั้นเลยดูเปรียบเทียบกันที่จะซื้อมันแหละ
อืมไม่ใช่ไปถึงแล้วปุ๊บเลยไอชอบอะชอบอยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้วแล้วก็เปิดรูปดูว่ามันหนีพ่อมันตรงไหน
อืม เอาเขาบอกขอดูอีกรอบหนึ่งพี่เดินมาทางนี้ขอดูอีกรอบหนึ่งค่ะคนดูเยอะแล้วขอดูอีกรอบนะคะมาดูกันนะคะสองวันห้าแสนนะคะสองวันห้าแสนวันนี้
มันหนีพ่อมันที่ใบมันเปิด พ่อ
พ่อมันจะกำกำกว่านี้นะ
พ่อมันตามปล่อย
พ่อมันกำกำกว่านี้อ่ะมาดูกันอีกพี่เดือนเขาขอดูกันอีกรอบหนึ่งค่ะสองร้อยสี่สิบคนค่ะ
ยิงพ่อ
วันนี้หนูก็น่าเจ็บ เดี๋ยวดูนะขออีกรอบพี่เดือนเพราะว่าบางทีคนที่เข้ามาข้างหลังเขาไม่เห็นไง เป็นไงคะ ผู้ใหญ่นิ่มบอกขออีกรอบ โอมี่บอกขออีกรอบนะคะเชื้อสายต่างพี่เดือนจ้า สวัสดีไกลทองฟาร์มค่ะ เป็นไงคะเป็นไงคะ ชอบนะคะฝากแชร์หน้าเฟซตัวเองนะคะฝากแชร์หน้าเฟซตัวเองอ่ะอ่ะพี่อธิบายมาอ่ะอ่ะแกอธิบายมา
ตรงที่ซื้อพ่อไม่มีอย่างเงี้ยตรงนี้จะหักไปเลยวันนั้น ตรงนี้ไม่โหนกวันนั้นอะที่ไปซื้อไก่เก๋ตรงนี้ไม่โหนกพ่อมันตรงนี้จะหักไปเลยแล้วแล้วหัวจะใบเปิดปากพ่อมันจะเป็นหยิกเป็นเป็นบ้องบ้อง
เออ พ่อมันจะกำบ้องกว่านี้แต่ตัวนี้ได้ใบเปิดเปิดกว่า
อ่าบ้อง ใบเปิดเปิด
แล้วหน้าตัวนี้จะดูดีกว่าไหม
หน้าหน้าตัวนี้จะจะจะมงกว่า
อ่ะดูหน้านะคะดูหน้า
หน้ามงกว่า
ต้อนรับสองร้อยห้าสิบท่านค่ะโอ้ยขอบคุณมากนะคะที่รับชมหนู
แล้วก็พ่อจะขาหย่อนวันไปซื้อ
วันไปซื้อในอายุเท่ากันขาขาหลังพ่อจะยอนยอน
เท่ากัน ขาหลังจะจะจะอ่อนๆหน่อยไอ้ตัวนี้ไม่มีหย่อนเลยเจ๊กระทูโป๊ะเลย
อ๋อ ถามจริงๆแล้วทำไมถึงมันสวยขนาดนี้ทำไมถึงจะกลัวฉันขัด
ก็กลัวแกไม่ซื้อไงผมซื้อหลายตัวแล้ว
<laughs> แอบงอนกันอยู่ด้วยเนี่ยไม่ยอมบอก
ตัวนี้ถูกใจจัด
แกจะซื้อใครก็จะไปขัดแกอย่างเงี้ยหนูก็เห็นว่ามันสวยอย่างนี้ใครจะซื้อใครจะไปว่าแก
เนี่ยดูใบหมดเลยแกเนี่ยฮะ
เอออ่ะแกพูดไป อ่ะ
พ่อพ่อมัน
พ่อมันจะแคบกว่านี้กลางใบ
พ่อพ่อใบแคบแล้วก็มันแต่แต่มันจะหยิกพ่อมันจะเป็นบ้องบน
ใช่ใช่ อืม
ไอ้นี่มันก็เป็นบ้องนะ แต่ว่าพ่อมันจะบ้องแคบกว่านี่
ตัวนี้ได้ใบเปิดเปิดกลางใบเปิดกว่า
ใบใบเปิดอ่า พ่อมันจะเป็นบ้องเล็กกว่า
อุ้ยจะสามร้อยแล้วพี่เดือนคนดูเยอะมาก ฝากแชร์นะคะรักกันดีเนาะมะนาวบอกหืมด่ากันได้อยู่คนเดียวแหละมะนาวไม่ด่ากันไม่ได้จะพูดนางเวลาไปดูวัวน่ะแบบเราเป็นคนละเอียดไงเราก็ชอบขัดนู่นขัดนี่เขานั่นแหละพูดตรงๆเขาก็บอกว่าไม่ค่อยอยากให้ไปไปเลยเดี๋ยวไปขัดเขาเวลาเขาอยากได้อะแต่เราชอบขัดนู่นขัดนี่แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยไม่ขัดหรอกเพราะว่าไอ้โหน่งอะมันเปิดรูปให้ดูตั้งแต่ตั้งแต่มันไปตกแล้ว ถ้าไปรับไปดูตัวเนี้ยก็ไม่ขัดหรอกจะไปขัดทำไมอย่างเงี้ยมันสวยสวยจริงตัวนี้เก่งจริงขอบคุณช่างเทพค่ะสวัสดีน้องเอ็มมาร์กนะคะสวัสดีครับพี่ตัวนี้นะคะสองวันห้าแสนค่ะวันนี้วันที่สามเพิ่งมามามืดกันหน่อยนะคะเพราะว่า จับกันมาเย็นเลยตั้งชื่อว่าเจ้าห้าแสนฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่ลูกรักตัวใหม่ของพี่เดือนนะพี่เดือน ปั้นปั้นมาแบบว่า
อันนี้ตาหวาน
แล้วกว่าเขาจะซื้อนะพี่เดือนตาอันนี้ขนงตามันจะโตกว่าพ่อมันนะ
ตาหวานตาตาเนี้ย อ่าเนี่ยตรงนี้
นะช่วงช่วงขนงนะ
ตรงเนี้ยพ่อมันหักไปเลยวันที่ไปซื้อเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เออตรงเนี้ยมันจะทึบ
อ่าเนี่ยมันหัก
เดี๋ยวอธิบายนะคะแกชี้อธิบายตรงตรงเนี้ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันหักโคตรเลย
เออมันจะหักงอนๆหน่อยแกไปดูรูปเก่าอะรูปมี
ใช่ นั่นแหละก็ผมเปิดดูเลยวันนั้นเมื่อวาน
แต่ตัวเนี้ยมันได้บนบนดีกว่า
อ่าตรงเนี้ยขึ้นเยอะพ่อมันตรงนี้ไม่ขึ้นเลย
เออและและและตัวเนี้ยกรอบปากหนูมองตรงนี้ก็จะบางกว่าพ่อนะ
บางกว่า
พ่อมันจะหนาๆกว่านี้พ่อมันจมูกใหญ่กว่านี้
พ่อมันจะหนากว่า ใช่ใช่
ตัวนี้ได้จมูกเล็กกว่า อันนี้ถ้าหนูมองนะหนูมองในสายตาหนูนะหนูก็ผ่านงัวมาเยอะนะหนูมองตัวนี้ใบเปิดกำบานก้อยมาตรฐานทรงใบคล้ายงัวขาวส่วนข้อขานะหนูมองตรงเป๊ะ
ข้อขาดี
ตรงเป๊ะหมดเลยสี่เท้านะคะปกติงัวถ้าออกมาวันสองวันนะพี่เดือนขาบางตัวจะอ่อนจะแดดเนาะ
ใช่จะอ่อน
เราต้องมาฉีดธาตุเหล็กนะคะ ติดตามแม่จากเพจน้องฟิล์มน้องหมวยจากเกาหลีค่ะขอบคุณค่ะแฟนคลับจากเกาหลีสวัสดีตัวโน้ตค่ะสวัสดีน้องแป้งมะนาวอยากไปเห็นกระตามะนาวมาเลยลูกแพตตี้บอกตัวเทพอีกหนึ่งตัวฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ลูกชายตัวใหม่อะคนบอกอยากเห็นแม่มาเราไม่ปิดกั้นนะคะอยากให้ดูแม่ ดูเลยค่ะแม่เขาเป็นงัวใบเปิดๆด้วยเนาะเดือนเนาะ
ใช่เปิด
แม่สูงใหญ่ค่ะแดงสูงใหญ่นะคะแม่ก็ใบเปิดๆดีถ้าเทียบแล้วแม่ก็จะเกรดประมาณแม่ดวงตะวันนะพี่เดือนเนาะ
แม่เกรดเดียวกัน
พอๆกันเนาะใช้คำว่าพอๆกันเนาะ
พอๆกัน แต่นี่ใบจะยาวกว่าเสียวหัวบนแม่ดวงตะวัน
แม่ดวงตะวันได้ทางเขาได้กระบาลดีกว่าตัวนี้อันนี้เราพูดตามเนื้อผ้านะ
ได้ทางเขาใช่ ใช่ใช่หัวบนแพ้แม่ดวงตะวัน
เออหัวบนหน้าตัวนี้จะแพ้แม่ดวงตะวันแต่ตัวนี้ได้กระดูกนะ
ได้กระดูกดีกระดูกเปิดกว่า
ได้กระดูกดีแล้วก็ได้ใบเปิดๆกว่า
อันนี้ลูกแรกเหมือนกัน
นี่นะคะ ตั้งชื่อว่าเจ้าแสงตะวัน <laughs> พี่ติ๊กสวัสดีค่ะพี่ติ๊กบอกรักเลยเนี่ยหนูอยากให้ดูอีกมุมนะบางทีตะกี้อยู่ใกล้ไฟเนี่ยมันแดงจริงๆอ่ะดูเลย เห็นปะ เห็นไหมแดงไหมล่ะอย่างเงี้ยบางทีโทรศัพท์นะคะเราเปิดแฟลชแล้วมันจะดูไม่ค่อยแดง แดงไหมล่ะ โอ้ต้อนรับทุกท่านนะคะฝากแชร์ลงหน้าเฟซด้วยถ้าชอบอกชอบใจแฟนคลับงัวงามนะคะส่วนตัวนี้ลูกสาวรักวันนี้ครบหนึ่งเดือนน้องนพเก้าของหนู ตัวนี้ดึงคลอดกันมากับมือกับพี่เดือนเลยตัวนี้น่ารักมากเดือนปล่อยมันนอนเถอะไม่เป็นไรปล่อยมันนอนปล่อยลูกนอน วิโรจน์รวบรวมแดงแบบไม่รับทราบขอบคุณค่ะคุณวิโรจน์ขอบคุณนะคะที่ติดตามนี่ ลูกสาวนะคะ
ฮึบ
อ่าอ่าพี่จะให้รู้อีกทีอ่ะใครมาไม่เห็นนะคะอ่ะไปดูน้องนพเก้าครบหนึ่งเดือนวันนี้ค่ะขออีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มาดูที่หลัง
ฮึบ ฮึบ
ตัวนี้จะไปขัดอะไรเห็นงัวอย่างนี้จะขัดเหรอโหน่ง แหม ดูเป็นไงคะขอหัวใจรัวๆให้นพเก้าค่ะวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบหนึ่งเดือนนะคะ นี่หนึ่งเดือนค่ะขอหัวใจรัวๆให้กับน้องนพเก้านะคะใครเป็นแฟนคลับนางงามนะคะ ตอนนี้นาง
ฮะ ว่าจะซื้อชื่อไอ้ห้าแสนว่ะ
นี่ดูนะคะ
เจ้าห้าแสน
หนึ่งเดือนเต็มค่ะนางเกิดวันที่เก้านะคะแล้ววันนี้ก็ครบวันที่เก้าตัวนี้ไม่ต้องพูดนะคะหยิกสถานโลกค่ะ
เดี๋ยวดูชื่อก่อน ชื่อยังไม่ได้นอน
ฉายาอีหนูหูสะท้านโลกนะคะหยิก
แต่สีมันมานะ
อันนี้ดวงดวงใจเลยก้อยหูเกินคาดขอบคุณค่ะเชอรี่
ก็หูขอบหูมันแดงหมดแล้ว ถ้าวัวจะบดตัวนี้ต้องคายขอบขาวหมดแล้ว
วันนั้นมันดูจืดนะ
อ่ะถ้าแกคิดว่ามันจะโบ๊ทมันจะเป็นยังไง
ก็ขอบหูขาวหมดเลยเจ๊อันนี้ขอบหูมัน
อีดอกน้ำ
น่าดำแดงหมด
แดง นั่น
หลังมันนะหลังมันก็แดงเข้มนะ
ก็เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันถ้าถ้าถ้าวัวจะคายคายหมดแล้ว
ถ้ามันจะคายนะมันจะขึ้นขาขาวเนาะ
เนี่ย อันนี้มัน
สีมันดีขึ้นนะวันนั้นที่มาดูยัง
เนี่ย หูหูมันแดงหมดแล้วเนี่ย
เอออนุจะถ่ายอย่างนี้ถ้าถ่ายอย่างนี้จะเห็นแดงเออจะคิดจะตามไฟอ่ะ อันนี้มันเนียนขึ้นนะแล้วดูนี่ดูนี่ยืนยกนี่อุ้ยเดี๋ยวขอขอดูไกลๆก่อนขอดูไกลๆก่อนดูยืนนี่ ขอหุ้นด้วยคนผู้ใหญ่นิ่มบอกจิ๊กโก๋ฟาร์มบอกภาพดวงตะวันคู่กับน้ำเพชรกลับมาอีกรอบโอ้โหประทับใจมากเลยคำพูดนี้ดวงตะวันกับน้ำเพชรกลับมาอีกรอบนึงค่ะ
กลับมารอบพ่อเดียวกัน
คู่ขวัญค่ะคู่ขวัญ